สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินอะไรนี่ เค้กทุเรียนนี่ คือปกติหลายๆคนที่ตามแพรมานานจะรู้ว่าแพรจะชอบกินเค้กทุเรียนที่ Coffee Bean ใช่ไหม แต่ว่าเนี้ยมีพี่ที่รู้จักซื้อมาฝาก แต่แพรไม่รู้นะว่าเขาขายหน้าร้านอะไรที่ไหน รู้ว่าเขาขายอยู่อ่างทอง แต่ว่าแพรไม่รู้ว่าเขามีหน้าร้านหรืออะไรยังไงเดี๋ยว แต่เดี๋ยวจะไปถามมาให้แล้วจะมาเม้นรายละเอียดให้ใต้คลิป แต่อันเนี้ยคือพี่ที่รู้จักซื้อมาฝาก เพราะรู้ว่าแบบเราชอบกินทุเรียนอะไรเงี้ย ดูสิคือทุเรียนวางมาเป็นชิ้น แต่ยังไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าปกติแพรจะชอบกินของ Coffee Bean ใช่ไหมที่แพรเคยรีวิวไป มาเรามาลองอันนี้กัน แต่เห็นทุเรียนวางมาแล้วแบบ อือหือ คือแบบจัดเต็มมาก โหดมาก วางทุเรียนมาขนาดนี้ มาชิมกัน แต่เห็นแม่กินไปแล้วแม่บอกว่าเนื้อจะแน่นๆ แต่ Coffee Bean อ่ะ เขาจะเนื้อแบบ เนื้อเขาเรียกอะไรนะ Coffee Bean จะเนื้อฟูๆเบาๆ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อหนักเป็นเนื้อ butter ชิมกัน นี่ แล้วดูดูวางทุเรียนมาจะเต็มมาก ขายอยู่อ่างทองค่ะ เท่าที่รู้ อืม คือเนื้อจะแน่นเลยแล้วก็หอมทุเรียนนิดๆ จะแบบหอมเนยแบบเข้มข้นมาก แต่ว่าในส่วนของตัวเค้กอ่ะ จะไม่มีรสชาติทุเรียนเข้มข้นเท่าของ Coffee Bean อืมจะกินกับกับเนื้อทุเรียนแล้วเลิศเลยอ่ะ อืม ใช้ได้อยู่ไม่รู้ชิ้นเท่าไหร่ด้วยนะ อืม ได้อยู่ได้อยู่ แต่บางคนชอบกินทุเรียนแบบทุเรียนเละๆอ่ะ ทุเรียนนิ่มๆไม่ชอบแข็ง อืม เลิศ เดี๋ยวไปถามรายละเอียดให้ว่า หาซื้อยังไง อืม ฟินมากกินตอนดึก อืม เดี๋ยวยี่สิบหกนี้ไปญี่ปุ่นแหละ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูเยอะ เท่าที่จะทำได้ อุ้ยอร่อยมาก ใครไม่ชอบทุเรียนข้ามคลิปนี้ไปนะ แล้วก็ วันนี้ไปสั่งพวงมาลัย คือแพรวอะจบจากจอมสุรางอยุธยา เป็นลูกพระพันปี พระเป็นสมเด็จพระพันปี ก็คือเป็นคนสร้างเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเป็นพวกราชินีบน เป็นอะไรเงี้ยเยอะ แล้วพอดีก็จะเอาไปไหว้พวงมาลัยไปไหว้ท่าน เพราะว่าตั้งแต่จบมาก็กลับไปหาท่านไม่กี่ครั้ง แล้วแบบมีพวงมาลัยอยู่ร้านหนึ่งใน ไอ จี คือตามมานานแล้วสวยมากๆ ก็เลยตัดสินใจสั่ง แล้ววันนี้ก็แบบไปรับนัดรับที่สยาม ดู กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ จะเปิดให้ดู สวยแบบคือคุยไปคุยมาเจ้าของร้านก็บอก จบจากโรงเรียนจากโรงเรียนที่พระพันปีท่านสร้างไว้เหมือนกันแล้วก็แบบท่านชอบมุกท่านชอบสร้อยมุกชอบดอกไม้ชอบดอกกุหลาบสีชมพูอะไรเงี้ยก็เลยคุยคร่าวๆว่าอยากได้ประมาณนี้แล้ว วันนี้ Messenger เอามาส่งเปิดกล่องมาตกใจมากทุกคน ดูสิ ดูความเลอค่า มีสร้อยมุกมีเข็มกลัดมุกมีเพชรติดมาให้ด้วย ชื่อแพรวดูสิ คือแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วเขาพี่เขาน่ารักมากแบบเนี้ยดูดิดูให้ดูใกล้ๆแต่คือราคามันจะมันค่อนข้างสูงแต่แพรมีความรู้สึกมันคุ้มมากกับกับฝีมือเขาอะ ดูดิงานละเอียดดอกไม้จริงนะคะอันนี้ดอกไม้จริง อันนี้พันแปดคือราคามันแล้วแต่เราจะสั่งว่าอะไรประมาณไหนก็ใครสนใจลองลองไปดู ชื่อไลน์ add ไลน์ไปได้บานมิรุโรย B A N M I R U R O I บานมิรุโรย ดูดิ สะพรึงมากให้ดูใกล้ๆของจริงนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไป ไหว้แล้วก็ถวายท่านก็ แล้วก็แบบพวก แจกันดอกไม้ดอกไม้แบบเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเลิศมากจริงๆ คือแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยสวยอะพี่เขาแบบสุดยอดมากไม่ได้รู้จักอะไรกันเป็นการส่วนตัวแต่เขาตามไอจีเขามานานแล้วว่าแบบเออยังไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะว่าเราก็ไม่รู้บางทีเราก็ไม่รู้จะให้ให้ใครไง อือหือ ระบบทิ้งแล้ว ก็มาให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเค้กสั่งยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะไปถามก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกบ๊ายบาย